นี่ใช้ไม่ได้ เปลี่ยนแม็กมาใช้แม็กนี้ ลอง ไว้สำหรับ ก๊อก 19ก็ถ้ายิงแล้วคาบปลอกลูกแจมลูกมันเข้ารังเพลิงไม่สุดมันค้างอยู่ หน้ารังเพลิงปากรังเพลิงก็ให้ถอดแมกกาซีนออกมาก่อนถอดแมกกาซีนออกมา ปุ๊บแบบนี้แล้วก็เอาสปริงแม็กเนี่ยเอามายืดให้มัน ยาวๆแต่อย่ายืดให้มันจนเสียค่าของเคสปริงไปนะยืดแค่พอเหมาะพอเหมาะก็คือที่มันเป็นแบบนั้นอะส่วนหนึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นเพราะว่า สปริงแม็ก มันดันลิ้นแม็กเนี่ยมันไม่มีแรงดันลิ้นแม็กทำให้ เวลามันส่งลูกเนี่ยมันส่งลูก ลูกที่มันจะส่งลูกเข้าไปในปากของรังเพลิงเนี่ยมัน เหมือนว่าไงมันส่งไม่สุดมันยกไม่สูงพอมันทำให้มันแจมมันติดแบบนั้นก็ ลองแก้ไขด้วยตัวเองที่บ้านก่อนง่ายๆนะก่อนที่จะส่งมาให้ช่างดูเพราะ จะได้เผื่อแก้ไขแล้วมันหายจะได้ไม่ต้อง เสียค่าช่างแล้วก็หมั่นล้างปืนแล้วก็หล่อลื่นปืนอย่าทำให้รังเพลิงของมันมีสนิมไม่งั้นมันก็จะแจมมันก็ติดขัดโอเคขอบคุณครับ